อ่านะครับพาท่านผู้ชมมาดูแม่พันธุ์ในตำนาน
ครับ
อีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่วิทย์จะ เล่ารายละเอียดกับแม่พันธุ์ตัวนี้ให้กับท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ
ได้ครับ ครับ แม่พันธุ์ตัวนี้ก็เขามีฉายาว่า นางงามร้อยสนามนะครับ นางงามร้อยสนามเขาคือแม่ทอง แม่ทองลุงสี ตัวที่สร้างชื่อให้ลุงสีไปสนามไหนส่วนใหญ่ก็จะได้แชมป์นะครับ แม่ทองลุงสีเป็นลูกของ เงินอุทัย นะครับกับแม่งาม แม่งามครับ ที่อยู่ที่อยู่อยู่ด้านในนะครับ น้องสาวเขาคืองามตา อยู่กับน้องเต้ลงยาง นะครับแม่พันธุ์ที่รองอเนกเคยพูดว่ามันเป็นแชมป์กับแชมป์ ชิงแกนแชมป์ระหว่างพี่กับน้อง พี่ก็คือแม่ทองน้องก็คืองามตา นะฮะแล้วน้องงามตาก็ได้แกนแชมป์ไปนะฮะแม่ทองลุงสีมาอยู่ที่ bigbuffalo มีลูก ตัวที่แล้วกับใหญ่ห้างนาเป็นเพศผู้นะครับ หนึ่งตัว ตอนนี้ นี่กำลังใกล้คลอดละ ซึ่งแม่ทองไม่ท้องมานานนะฮะ มาอยู่นี่ท้อง
ครับอืม
มาท้องก็ใหญ่ห้างนาและนี่คือท้องที่สอง ใน
ท้องกับใครเอ่ย
ในท้องนี้เราอ่าลองบีดโดยใช้โชคกระบี่
ครับ
ลองใส่เข้าไปดูนะครับท้องหน้าก็ กล่าวว่าจะใช้ป๋าแสน อุทัยผสมกันเพราะว่าเขาเป็นสายเงินอุทัย ก็จะเข้ากับป๋าแสน
นี่ก็เป็นแม่พันธุ์ในตำนานอีกตัวหนึ่งนะครับคือแม่ทองลุงสี
ฮะ
นะครับ